สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยจากคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้มาพบมาเจอกันกับใจบุญอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเขาไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องใจบุญจะไปถ่ายทอดนะคะ ไปถ่ายทอดงานบวงสรวงอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะคุณออมแอมละไมแสงทองนะคะก็คือนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นเดินทางมาบวงสรวงกับอาจารย์โอ้ยหนูบอกเรื่องนี้ขนคิงลุกค่ะจักน้อยสวยจักน้อยใจบุญจะออกไปไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นจะมา ขึ้นคันขึ้นอีหยังแล้วก็อาจารย์ท่านนี้นะคะ ให้เลขถูกนะคะ มาแล้ว9งวดหลุดแค่งวดเดียวเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้15งวดนะคะท่านผู้ชมจ๋าลองติดตามถ้าใจบุญขึ้นไลฟ์สดก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ งวดล่าสุดเขาให้158นะคะ ก็เข้าที่18ตัดเล่นก็1858นะคะก็เข้าที่58รอติดตามว่าอาจารย์จะส่งบอหรือว่าอาจารย์จะจ้างใดเนี่ยนะใจบุญอยากให้คุณพ่อคุณแม่ รอติดตามตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังอยากคิดอยากสร้างพระศิวลีนะคะ ตอนนี้ห้องน้ำของท่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนน้องแมวนะคะโทษของมาหลายอีหลีค่ะนั่นแหละเดี๋ยวเอาของที่ว่าจะไปบวงสรวงขึ้นคอเนาะค่ะก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะค่ะ คุณพ่อคุณแม่สิรู้ดีดอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะเดินทางมาบวงสรวงที่ไก่หมองใจบุญอยู่ห่างกันประมาณ5 โลค่ะเดี๋ยวใจบุญจะออกไปไลฟ์สดถ้าสถานที่บ่อำนวยใจบุญก็จะขอให้เป็นคลิปนะคะ ตอนที่คุณออมแอมกำลังล่ำอยู่ บางเที่ยมันก็จะมีองค์มาส่งอหย่างสิจะถ่ายเป็นคลิป หรือว่าจะไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะน่าจบไปทีหนึ่งนะคะ ต่อไปน้องแมวนะคะ ใครที่สนใจตะกรุดน้องแมวตอนนี้เหลืออยู่แค่5ชิ้นสุดท้ายนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ในส่วนผู้ใดที่อยากเอาไปเฮ็ด ค้าขายเล่นการพนันช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดแคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าหลวงปู่พิบูลนะคะ จะมีองค์นาคองค์ทององค์เงิน สนใจอันไหน ทักกันมาได้เลยถ้าไล่ใจบุญเต็มกะทัก Facebook นะคะเพจ Facebook ใจบุญพาโชคนะคะแอดเข้ามาเลยทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวใจบุญจะไปตอบ ในส่วนหมู่บ้านที่สนใจจองกันเข้ามาใจบุญส่งให้เบิร์ดแล้วเนาะได้รับหรือว่าได้รับ เดี๋ยวรออีก 2-3 วันนะคะ เพราะว่าส่งเมื่อวานนี้ส่งให้แล้วเลขพัสดุนะคะ รอรับเลยรอพนักงานเขาโทรถามนะคะแล้วก็วันนี้มาพูดเรื่องอะไร เลขหลักร้อยโคตรแม่นมาแล้วค่ะให้มาแล้วนะคะงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ที่8นะคะแล้วก็เลขมีที่มาของคุณแม่101ก็ให้มาแล้วนะคะที่ให้218มี12 18 93นะคะวันนี้ขึ้นจอแน่นอนค่ะวันนี้มีแต่ช็อตเด็ดๆเสียใหญ่10 ล้านให้วิ่งมาแล้วรอติดตามนะคะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เลขมี ที่มาเลขล่างอย่างเดียวที่เข้าเมื่อกี้นี้ก็มาแล้วค่ะโอ้ยหลายสำนักค่ะ หลักหน่วยหลักสิบบนล่างก็มาให้แล้วหายผู้ชายหายคุณพ่อคุณแม่ รอบไปจับเอานะคะ โอ้ยหลายสำนักหลายสำนักอีแม่จ๋าอีแม่จ๋าหลายสำนักอยู่นะ แล้วก็หลักร้อยนะคะหลักร้อยมาแล้วค่ะเฮามาเบิงนะคะหลักร้อยนี่คืองวดที่6นี่คือหลุดนะคะแต่ว่าใจบุญก็พยายามบอกคุณพ่อคุณแม่เสมอว่าให้คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วเอาไปวิ่งเป็นบนอย่างเดียวเขาจะไม่มีลงล่างนะคะไม่ต้องไปจับที่หลักร้อยก็ได้แต่ว่างวดเมื่อกี้หลักร้อยให้พิษแต่ว่าไปเขาที่วิ่ง8สายวิ่งสายแลนสายเมยนะคะเข้าใจกันดีนะคะนั่นแหละเนาะ ในส่วนหลักร้อยโคตรแม่นนะคะจะเบิ่งขออธิบายย้อนหลังให้เบิ่งกันเนาะแม่เนาะงวดที่แรกนะคะเขาให้ที่9มาก็เข้าที่979นะคะนั่นแหละนี่เขาล่องเบิ่งเนาะค่ะไปวิ่งนี่ได้แน่นอนเนาะค่ะเพิ่นจะเน้นไปที่วิ่งแต่ว่าหลักร้อยเมื่อกี้นี่ บ่เข้าใจบุญก็ได้เลขวิ่งน้ำเพิ่นอยู่ตอนเจ็บผมบ่เคยวิ่งหลายเดี๋ยววิ่งทีละหมื่นนะยังแต่บ่ได้วิ่งเป็นล้านคือคนดอกเนาะห้ามงวดที่2ค่ะให้ที่0ก็เข้าที่063นะคะ นี่ งวดที่3ก็ยังที่ให้3ก็เข้า395นะคะคุณบอกคุณแม่จ๋าเนาะ งวดที่4ให้6ก็เข้าที่603ค่ะ งวดที่5ให้6เข้าที่626นะคะงวดที่6ให้8แต่ออก481ก็ถือว่าหลักร้อยไม่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งเข้านะคะเลขวิ่งเข้าเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เรามาดูงวดนี้ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ไปจับหลักแล้วก็มาถาเบิงว่าเลขมีที่มาชุด6หางจะมาตรงกันบ่ถ้ามาตรงกันสามารถจับคู่ได้เลยกับตัวที่เขาให้มาเนี่ยเนาะแม่เนาะไม่ต้องรีรอค่ะไปกันเลยไปกันแบบเร็วเพราะว่าต่อไปประมาณ10 โมงนะคะใจบุญจะออกไป หาคุณละไมคุณแสงทองคุณออมแอมแสงทองนะคะ ละไมแสงทองเพราะว่าสิออกไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าพี่วิธีแบบใดมื้อนี้เขาเจ้าคืนบวงสรวงง่ายมากค่ะคุณพ่อคุณแม่โปรดติดตามแล้วก็อาจารย์ท่านนี้ให้เลขมาแล้ว10งวดหลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นแต่งวดเมื่อกี้ก็เข้ามาตลอดถือกันเบิดบาทนะคะเมื่อนี้เพิ่นได้จะบวงสรวงอีกแล้วค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่โปรดติดตามดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะบุญขอเขียนให้เบิ่งแป๊บนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเนาะ เดี๋ยวขอจดแป๊บนึงนะคะ อดใจรอกันแป๊บนึง หลักร้อยโคตรแม่น หลายอาจารย์หลายสำนักค่ะเมื่อนี้ที่จะมาติดตามกันเมื่อวานในเบื้องหลังเนาะเลขมีที่มา เพิ่นจะบอกว่ามันใส่ถึง10งวดแล้วค่ะงวดเมื่อกี้นี่ให้ที่907ตัดเล่นนะคะงวดเมื่อวานนี่ก็งามอยู่ดอก3ตัวเม็ดเดียวคุ้มอยู่นะแม่เนาะนั่นแหละเนาะ ต่อไปหลักร้อยโคตรแม่น ฮ้อนแม่แม่เอ้ยจะมาฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตอนนี้หลายๆคนก็กำลังเดินทางขึ้นมากลับบ้านแล้วค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่กำลังคนใดที่ขึ้นมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยแม่เด้อ เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะคะช่วงนี้รถอาจจะติดหน่อยเนาะเยอะเพราะว่าคนเริ่มขึ้นมาแล้วเด้5 6นี่7นี่ให้จะเริ่มขึ้นมาค่ะ แล้วประมาณวันที่16บัดนี้ เริ่มล่างอีกเริ่มติดอีกเนาะแม่เนาะแต่ว่าบางคนน่ะ แต่คุณแม่ FC ต้องมาแม่สิกลับหลังสงกรานต์ดอกลูกว่าสั่นมันจังบ่อ้างว่าสั่นแต่ว่าหลังสงกรานต์ใจบุญจะไปเที่ยวอ่ะ ทะเลอยู่เด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลไปเล่นน้ำกันได้ได้จ้าแม่ ประมาณวันที่19นี่แหละจะลงนะคะจะลงที่เบิงก้อนจะไปหัวหินหรือระยอง ที่ไหนทะเลสวยๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะที่บ้านติดทะเลอย่างนี้นะคะเปิดประตูลงไปหอดทะเลโลดจังสิไหมคะมักแบบจังสันแล้วค่ะที่คนไม่เยอะบางแสนไม่ไปหรอกเพราะว่าคนหลายแม่เฮา มันห่อนมันเอาเฮามาแบบที่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะจ๊ะนั่นแหละเนาะ คอมเมนต์บอกด้วยหรือว่าจะพาไปก็ได้ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยหลักร้อยโคตรแม่ของเรา เดี๋ยวขอเขียนไว้ด้วยเนาะนี่ไง ขอเขียน1 ถึง 3ไปเบิดก่อน เพราะว่าหนูเขียนไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหางเตียสมุดเล่มเนียน เบิดแล้วเขาก็จะได้เอาไปเก็บดูนะคะคุณแม่ อันที่หนึ่งให้9 0 3 6 6 8บางคนมาเป็นอย่างเจ้าคือบ่เขียนมาแต่ที่แรกว่าสั่น ก็อยากมาเขียนให้คุณแม่เบิ่งนี่ล่ะจังซี่นะคะ จังได้บ่น้ำกันโดนๆเนาะแม่เนาะ อ่ะ โอเคนะคะเขียนเรียบร้อยแล้วหนูเขียนแป๊บเดียวค่ะ เตรียมส่งปากกาแคปหน้าจอสำหรับหลักร้อยโคตรแม่นนะคะคุณพ่อคุณแม่คะให้มาแล้วค่ะงวดนี้ให้ที่9นะคะรอลุ้นประจำงวด16เมษายน2567ว่าจะมา9อะไรอย่าลืมปักหลักแล้วก็อย่าลืม วิ่งบนอย่างเดียวด้วยนะคะต่อไปที่นี่เลขประมูลเลขล่างอย่างเดียวเอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่น่ารักของทางช่องนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะชอบจัดขัดผ่านตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำเสมอว่าเป็นเพียงแนวทาง ทางนี้ทางนั้นก็ปักหลักไปที่เลขวิ่ง เช่นเคยเอาใจสายวิ่งสายเมื่อยสายแรงค่ะมือนี้เสียไง10 ล้านก็จะปล่อยมาแล้วนะคะเลขวิ่ง15 ล้านก็ลงไปให้แล้วถึงก็ตรงอกตรงใจคุณพ่อคุณแม่อยู่เนาะจ้าเนาะ นับ1 ถึง 3เอาลงได้ป่ะนะแม่จ๋า1 2 3นะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะใจบุญก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ซอย เป็นกำลังแรงใจให้ทางทีมงานในเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ทางทีมงานค่ะวันนี้เราก็จะออกไปนอกสถานที่จะออกไปดู พิธีบวงสรวงของคุณออมแอมนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีค่ะ